เฟอร์มิโนจอราโคดีกัคโปเผย 3 ปัจจัยทำ3ประสานยุคใหม่ เข้าขาลงตัวเกมลิเวอร์พูลถล่มแมนยู 7-0 แดงเดือดพรีเมียร์ลีก โคดีกัคโปกองหน้าลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแดงเดือดครั้งแรกในชีวิตศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 7-0 ทำให้หงส์แดงเก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนนจาก 25 นัดขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ส่วนปีศาจแดงแข่งเท่ากันมี 49 แต้มเท่าเดิมรั้งอันดับ 3 เกมนี้โคดีกัคโปที่เพิ่งย้ายมาจาก PSV ไอโฮเฟนในเดือนมกราคมได้สัมผัสกับชัยชนะตั้งแต่การเล่นเกมแดงเดือดครั้งแรก และยังผนึกกำลังกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และดาวินนูนเยสช่วยกันยิงคนละ 2 ประตูปิดท้ายด้วยโรเบโตเฟอร์มิโนตัวสำรองที่ลงมาท้ายเกมชัยชนะ 7-0 เหนือแมนยู ในเกมนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลกับการเข้าสู่ยุคของ 3 แนวรุกชุดใหม่หลังจากที่เฟอร์มิโนกำลังจะหมดสัญญาเตรียมอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซาดิโอมาเน่ก็เพิ่งย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเหลือเพียงซาลาเท่านั้นที่ยังมีสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 ด้านกัคโปพูดถึงชัยชนะของลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดครั้งแรกของตัวเองว่าทุกคนบอกผมหลายอย่างเกี่ยวกับเกมนี้มาก่อนผมจึงรู้ว่ามันเป็นเกมใหญ่สำหรับสโมสรสำหรับแฟนๆ และสำหรับตัวเราเองในสถานการณ์ที่เป็นอยู่เรามีแรงจูงใจเป็นพิเศษและเมื่อเราทุ่มเทด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้มันจึงน่าทึ่งมากส่วน 3 ปัจจัยที่ทำให้การประสานงานกับซาลาและนูนเยสลงตัวในเกมชนะแมนยูกัคโปตอบว่า เห็นได้ชัดว่าเป็น 3 ประสานหน้าใหม่ยกเว้นโมช่วงแรกจึงมักจะปรับตัวเข้าหากันยากหน่อยเพราะก่อนหน้านี้ซาดิโอ บอบบี และโมมักจะเล่นด้วยกันจากนั้นเป็นผู้เล่นชุดใหม่คุณมีเวลาปรับตัวและผมคิดว่าเรากำลังไปถึงจุดนั้นเราแค่ต้องพัฒนาต่อไปทำไม่หยุดและทำงานหนักต่อเนื่องแล้วทุกอย่างก็จะออกมาดี